สวัสดีครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ สัก สิบเอ็ด นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เกือบ จะเที่ยงวันนะครับ วันนี้จะมา สำรวจแล้วก็เก็บ ต้นไม้แดงนะครับที่งอกอยู่บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ไม่ได้มาเก็บเม็ดนะครับ มาเก็บเอาต้นอ่อนที่ที่เขางอกขึ้นจาก พื้นดินนะครับ มาถอนเอาเลยนะครับ ไม่มีเวลาเก็บเมล็ด นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้แดงนะครับ ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมี นะครับ มีต้นประดู่ด้วยนะครับ มีต้นประดู่ มีต้นไม้แดงนะครับ ก็ เมื่อกี้เดินสำรวจแล้วก็มีบางส่วนที่งอกขึ้นมานะครับ คือผมไม่ได้เสียเวลาที่จะไปเพาะเมล็ดเองนะครับ ไม่มีเวลาเก็บเมล็ด ก็เลย อาอาศัยว่าจังหวะที่ฝนเขาตกแล้วก็มีความร้อนความชื้นพอสมควรที่เขาพอจะงอกได้นะครับ ก็มาหาเก็บ เอาต้นอ่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปชำใส่ถุงดำต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีจำนวน เยอะแค่ไหนนะครับ ครับอันนี้ก็เจอแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะของ อลูกของไม้แดงนะครับ นะครับผมก็จะใช้วิธีการ ดึงขึ้นเลยนะครับ ถอนไปเลยนะครับ แล้วก็จะติดรากขึ้นมานะครับ เหมือนกับลักษณะที่เรา ชำ หรือเพาะเอาไว้ในแปลงนะครับ อันนี้คือมาเก็บเอาลูก ต้นอ่อนเขาที่บริเวณ ใต้ต้นเลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ใกล้ๆก็จะมีเห็นอีกหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะต้นเล็กหน่อย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกประดู่นะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นไม้แดงเป็นไม้ประดู่คือ คือเราก็ต้องเป็นคนที่เคย เพาะต้นไม้หรือศึกษาเกี่ยวกับพันไม้มานะครับ ก็จะรู้ว่า ลักษณะต้น กล้าประดู่เป็นไงกล้าไม้แดงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูบริเวณอื่นอีกนะครับ ถอนขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้ดินแห้งหน่อย นะครับ อันนี้ก็น่าจะใช่ ไม้แดงนะครับ เจออีกแล้วนะครับใกล้ๆกัน นี่ใช่แน่นะครับ อันนี้ครับก็ใช่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเอาไปทำใส่ถุงดำ ที่เตรียมไว้นะครับ ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้นะครับ นอกเหนือจากที่เราจะได้ใช้ไม้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ได้ใช้ร่มเงานะครับ ทำให้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ได้ออกซิเจนได้ความ ชื่นใจนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับ ได้อาหารนะครับจาก ต้นไม้นะครับ นั่นก็คือไข่มดแดงนะครับ บริเวณที่ไปเก็บกล้าไม้พอดีมีป้านะครับ แกมา สอยไข่มดแดงนะครับนะครับ เป็นอาหารชั้นสูงนะครับ มีกินในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เทคนิคการแหย่ไข่มดแดงนะครับ ก็ จะต้องรู้วิธีการนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตะกร้า หรือครุถังนะครับ แล้วก็ ต่อกับ ไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับ เพื่อที่จะให้ยาวไปถึงรังมดแดงที่อยู่ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บกล้าไม้กันต่อนะครับ วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้าไม้ประดู่นะครับ ลักษณะใบเลี้ยงของเขาที่อยู่ล่างสุดก็จะเป็น รีๆหน่อยนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก กล้าไม้แดงนะครับ กล้าไม้แดงเนี่ยนะครับ อันนี้ลักษณะที่เกิดเป็นถั่วงอกนะครับ ยังไม่มี ใบยอดแทงขึ้นมา ยังเป็น ใบเลี้ยงอยู่นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆถั่วงอก อันนี้จะเป็น ลักษณะที่มี ยอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นแฉกออกนะครับ ด้านละสองใบนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าไม้แดงเป็นต้นใหญ่เนี่ยเขาจะมีใบเป็นพวงเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะครับที่ เม็ดเขาหล่นลงมานะครับ แล้วก็งอกขึ้นมานะครับ ลักษณะการหล่นของเม็ดไม้แดงนะครับ เขาจะไม่ได้หล่นอยู่ที่บริเวณ ใต้ทรงพุ่มของต้นอย่างเดียวนะครับ ในลักษณะของการแตกของ เปลือกไม้แดงเนี่ยเขาจะกระเด็นออกไปไกลจากต้นนะครับ เพราะว่าเปลือกเวลาเขาแตกเนี่ยเขาจะดีดออกจากกิ่งนะครับ กระเด็นออกไป ไกลพอสมควรนะครับ ออกห่างจากตัวต้นนะครับ อันนี้ก็ นะครับมัน กล้าไม้ก็จะแทรกอยู่นะครับกับพืชอื่น ฉะนั้น คนที่จะไปเก็บกล้าไม้แดงนะครับ ก็ก็ต้อง อ่าไปดูลักษณะของกล้าไม้แดงให้เข้าใจก่อนนะครับ พอเราเจอเนี่ย ที่มันอยู่กับ พืชหรือวัชพืชอื่นเนี่ยเราก็จะมองได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้จักนะครับ ก็จะ สังเกตได้ยากหน่อยนะครับ ที่เห็นเดินอยู่นั่นนะครับ ไม่ใช่คนดีนะครับ คนบ้านะครับนะครับ แต่เราเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ สำหรับสายเขียวที่รักและชอบต้นไม้ทุกคนนะครับผม วันนี้มาเก็บไม้แดงครับ แต่ กำไรที่ได้ก็คือ กล้าไม้มะค่าโมงครับ เยอะมาก นะครับ อยู่ใต้ต้นนะครับ ร่วงเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ ของเขานะครับ โอ้ได้เยอะมากเลย ไม่รู้จะ ชำทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะ เก็บเอาไปใส่ถุงดำก่อนนะครับ กล้ามะค่าโมงที่หล่นอยู่ใต้ต้นแม่ของเขานะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือ ที่เขางอกเองโดยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นบริเวณของ สวนมันนะครับ เดี๋ยวเจ้าของที่เขาก็จะมา ไถเพื่อปลูกมัน พวกกล้ามะค่าโมงเหล่านี้ก็จะโดนไถกลบไปนะครับ ก็จะไม่ได้โตเป็นต้นนะครับ ทุกปีครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดนเจ้าของที่เขาไถปลูกมันนะครับ กล้าเหล่านี้ที่ที่งอกขึ้นมาก็จะโดน รถไถไถกลบไปนะครับ ก็จะไม่สามารถโตเป็นต้นใหญ่ได้นะครับ นะฮะเยอะมากครับ เยอะมาก ถ้าขยันเอาไปใส่ถุงดำนี่โอ้โหได้เป็นหลายร้อยต้นนะครับ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ มีอยู่สองต้นใหญ่นะครับ สูงเลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมปลูกป่าเพื่อสร้างอาหารที่ปลอดภัยให้กับตนเองนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ